ฮริทินิทูมาเซลโอโปคโม ตาดาฮิโอ ฮิโอฮิโอ โอ้โหร้องอย่างนี้จริงๆนะ เกตฮะนาดิจันนะวินิมอนี่ทูโนกาเนซอมยันนี่นจานี่กจนี่มนนาวันลาจีอัง เฮโอเฮโอ เฮโอเฮโอ
โอ้อันนี้เคยฟังเคยฟัง
กาชาลาเจจันนา โอ เอโอเอโอมหัศจรรย์กว่าพี่เทพแม่งรู้ว่าเป็นเพลงอะไรโอ้โห
เคยฟังเคยฟังจำท่อนเมื่อกี้ได้จำท่อนเมื่อกี้ได้
ก็จะทานนะพอจ้า อายุจันนี่ ดูฉันนึกมาคอยคาริโซ เกนทุกตาน้องชาคาเนเกนโน เฮ กินโนนี่เคบคู เฮโนซาโนเดนวะ วะ อ้าวโดจีเกนเน นา เง สิมุจังงี กัน ไอ้กาดปอยติกาไอ้กาดปอยก็จะปอยกันได้ได้ในกันจ้าไอ้กาดปอยโมจี
ตีนะตี
เย่
ร้องเพลงยังไงไม่ให้ติดลิขสิทธิ์
<laughs>